วัยรุ่นนักเรียนนะครับ ก็มาร่วมงานพระธาตุ แต่คน น่ารักน่ารักเด้อสู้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  โรงเรียนใดกันนี่มปลายท่าแขก อยู่มใดละมหก สิขึ้นมเจ็ดอยู่บ่
ในคนนี้คนนี้
ขึ้นวะได้ขึ้นวะ <laughs>
อืม
อ่าสาวมสท่าแขก
ชั้นไหนเนี่ยเรียนชั้นไหนเนี่ย
มหก
มหก
แม่นบ่
โอ้ยทำไมหน้าเด็กจังมหก
เนาะนึกว่า
นี่ถ้าถ้าถ้าไม่บอกเนี่ยคิดว่ามสามมสี่นะเนี่ยเงอ
นะ เออแต่ละคนสวย
โอ้
แต่เสื้อนี้เสื้อมัธยมนะนี่เสื้อนี่
ตายแล้ว เออกินอย่างทำไมหน้าเด็กเด็กแบบนี้งามงามเลยเนาะ
สวยมากเลยน้องคนนี้ สวยทุกคนเลยนะเนี่ย
เออเขาคัดมาหรือเปล่านี่ก็นี่เขาคัดมาหรือเปล่าทั้งหล่อทั้งสวยมาเลยเนี่ย
โรงเรียนลำแบก
อ๋อ
โรงเรียนนางแบบ
เอาโรงเรียนนางแบบ
อืม
คือใครจะเข้าโรงเรียนนี้เขาคัดหน้าตาก่อนอย่างแรก
ถูกต้อง
โอ้อย่างนี้นี่เองแซวน้องนะครับน่ารักทุกคนเลย
หยอกหยอกหยอก
โอ้โห
นี่ หนุ่มก็หล่อนะทำไปเล่นไปนี่คนนี้หล่อ
เอ่อใคร ใครอยากให้ไปถ่ายคนไหนคอมเมนต์เลยครับทุกคน
ครับ
อ่า โอ้โหครับ
คนดูเป็นล้านนะคะ คนเนี้ยคนเนี้ยคนดูเป็นล้านนะคะลูก
<laughs>
โอ้โหดูดูดูโอ้โหน้องๆดูดูครับคนติดตามเอ่อน้องๆนะ
เป็นล้านแทบทุกคลิปเลยนะคะเขาคนดังนะคะ
น้องๆมสท่าแขกนะครับมาร่วมงาน พระธาตุศรีโคตบองด้วยทุกคน นี่ฮะ